ໂດຍ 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 ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ.
ຫິວເຂົ້
າ. ຫິວເຂົ້າ.
ເອີ
ກິນ ກິນ ໄດ້ກິນຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ຢາກເພິ່ນນະລູກ. ຢາກຂະໜົມບໍ່? ຢາກຂະໜົມ. ຢາກກິນຂະໜົມພໍ່.
ນີ້.
ອີຫຼ້າຢາກຫຍັງຂະໜົມ? ສຽງດັງກັນເດີ້ ໂຄມເຄມເຈົ້າ. ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ປ້າລຸງເດີ້ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງແม่น้องเนเน่ ນີ້ກໍອອກມາຂ້າງນອກບາດນີ້ ພໍ່ເຫີບມາແຕ່ເໜືອແລ້ວ.
ສະບາຍດີເດີ້ ໂດຍ ໂດຍ ລູກ ໂດຍ ໂດຍ.
ອີຫຼ້າຢາກໄດ້ຫຍັງ? ໄດ້ຂະໜົມແລ້ວພໍ່.
ມາ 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 ພໍ່ພາໄປກິນ.
ໄດ້ຂະໜົມ.
ມາ ມາ ໄດ້ຂະໜົມຫຍັງນະ? ວ້າວ.
ຢາກກິນເຝີ.
ໄປແມ່ກິນລູກ ກິນລູກ.
ໃຫ້ເພິ່ນລະ. ມັກພີ້ບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່? ເຂົ້າກຽບພີ້ບໍ່?
ໄດ້ຕົວໃດ?
ເອົານີ້ບໍ່?
ການເລືອກອີກ.
ເອົາເລີຍ. ເອົານີ້ບໍ່? ເອົານີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ໝໍ້ລວກບໍ່? ອໍ ໄດ້ແລ້ວລູກ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ຂະໜົມນີ້ບໍ່? ເອີ.
ກິນຫຼາຍແລ້ວມັນຊິ ເອີ ເນາະ ຈັກເພິ່ນຊິມາຕອນໃດ ຈັກເພິ່ນຊິມາຈັກໂມງ.
ມານັ່ງຖ້າເຈົ້າຂອງຮ້ານເອ ອອກໄປຂ້າງນອກ. ຫິວເຂົ້າກໍເລີຍແວະມາກິນກ໋ວຍຕຽວ ແກ້ເພິ່ນໄດ້ພໍ່.
ເປັນມັນເຮັດເນາະ.
<laughs> ເພິ່ນໝັ່ນເຮັດໝັ່ນຢ່າງຕິ.
ຮ້ອນ.
ຮ້ອນຊ້ຳເນາະ. ອາກາດກໍເອົ້າ ແອຍັງບໍ່ເຢັນໂລດ ຢູ່ໃນລົດເພິ່ນວ່າເຕົາ.
ເຕົາອົບໂລດ.
ແມ່ນ. ສຽງດັງເດີ້ ຢູ່ແຄມທາງ ດັງຕຶ້ມຕັ້ມປ້ຳຢູ່.
ตั้งกล้องกันเด้อ
ไปแค่ไหน แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ อือฮึ
หากินเพอหิวข้าว
มันมีข้าวเช้าเยอะนี่ บ่าย 2อ่ะ
ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงอยู่เลย
ข้าวมื้อเช้านี่ก็ข้าวไข่เจียว แซ่บบ่ แซ่บแม่ ไม่เคยพอแล้วเลย แต่ก็แต่ มันเป็นคนบ่ค่อยมีเหือ แต่เหือกี่แห้งหลาย นี่เลยจ้ะเชื่อบ่ เชื่อบ่ เฮ้ย อีเมื่อคืนนี่พ่อบอกว่าพอมาได้ดุ ยังไงอยู่ ขี่บ่รถขี่บ่ นี่ขี่รถมาแล้วพ่อเผลอมาแล้วพ่อเปียกมาแล้วนี่นั่งดูมาจิป้อนนี่นั่งดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูก
เปียกเนี่ย หืม กินยังได้พ่อ กินนี้ฮ้อนคักนั่นนี่
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
อืม
ว่า มึงยังสองถุงอ่ะ
บวงได้ค่ะ
จะใช้ของหนึ่งเดี๋ยวมาเอาแล้ว
อุ้ยฮอดฮอดตายตายตาย นี่ก็ <laughs> ตกใจ ขอโทษขอโทษขอโทษ วันนี้ถอยแล้ว ได้บ่ บ่ได้ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่คายมาก่อนจ้ะฮ้อน ฮ้อน คือเป่าแล้ว
เปียกมัน คุ้มค่า
ไอ้รอบนึง นางขาเพิ่นเฮ็ดเอ
กับสิเลิกบ่มุกมัว
สองล่างมันมาติ
อืม
ตาย ບັ້ນບັ້ນຢູ່ ກິນຄັກເລີຍ ບໍ່ໄດ້ພໍນາງເລີຍ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ພໍແຫຼະ.
ບໍ່ວ່າ.
ເອົ້າ. ຄືພາບ
ມາແຕ່ໃສ? ມາແຕ່ໃສ?
ອັນ
ເປັນຄືໂທຖາມ ແມ່ນເພິ່ນປ້າ
ເດຽວຕະກຽບມາເລີຍບໍ່?
ມີເຂົ້າແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົາເບິດກໍບໍ່ເອົາເບິດ.
ຈົນບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າເລີຍ.
ຈັກຜູ້ໃດຈະມາກິນ. ມາໃສ່ດິ.
ມາແຕ່ແຄມ. ກໍມີສອງຄົນ.
ໂທໄປ
ວຽກ ໂທໄປວຽກ.
ກໍໄປກິນກັບຫຍັງ? ກັບເຂົ້າປຸ້ນ. ເດ້ ແລ້ວບໍ່ຊື້ຫ້າງຂ້ອຍ ແລ້ວມີປຸ້ນຈະພໍກັນ.
ແຊບບໍ່ລູກ? ແຊບບໍ່?
ໃຫ້ຄຸຍ
ແຊບບໍ່? ແຊບ.
ເຫັນນັກເລງໃສ່ແລ້ວ ຈະມາເວົ້າໃສ່ອີກ. ເອີ
ແລ້ວນາງເກີດມາມີຂາວຄືກັນເດ້ ມັນມີຂາວໜ້ອຍ ມັນມັກກິນນັ້ນແຫຼະ. ຄືຕົ້ມໝີ່ກັນ ເອົານັ້ນແຫຼະ ໄປກ່ອນ.
ໄປຈອດລົດຢູ່ໃສເອື້ອຍ?
ວ່າຊິມາເອົາມາລົດມາເຮັດແອລົດຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ລາວບໍ່ຢູ່.
ນັ້ນແຫຼະ ລາວໂທ
ບໍ່ເຫັນລາວຢູ່ຫຼາຍມື້ແລ້ວໄດ໋. ລົດສີແດງກໍຍັງຈອດໄວ້ຫັ້ນ ຊິແມ່ນລາວອອກໄປວຽກນອກ.
ວ່າລາວຊິມາແລ້ວ.
ຈະໂທຫາລາວແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ຈະນ້ອຍສັ່ນ ໃຫ້ໂທແຫຼະ.
ເອົາ ຄືເມຍມັນຢູ່ໜຶ່ງນີ້ໄປໃສແລ້ວ?
ລາວກໍໄປວຽກແລ້ວເນາະ.
ໄປວຽກຢູ່ໃສ?
ລາວເຮັດວຽກຢູ່ຫ້ອງການ ລາວໄປວຽກແລ້ວ.
ລາວວ່າລາວຂັບຫາແຕ່ເລີຍເຊໂນມາຫວາ.
ຊ່ວງນີ້ຫາລາວອອກວຽກນອກ ໄປກັບມາຫາລາວ ໄປຫາລາວຢູ່ນີ້.
มองหน้ากัน มองหน้ากันผัวเมีย
แอร์รถมันฮ้อนมันเฮ็ด ยามนี่มันแห้งฮ้อนบัดนี้
แม่นย่ามนี่แบบเนาะเอาแอร์อันเอาเราลงไปได้แห้งๆแบบเนี้ย
จกลงมันแล้ว เต็มถ้วย เด้ อืม อืม
ไอ้หอบเอาหอบเธอภาษาหน่อย
บ่สบายนะฮะได้ลุกไปไข่
เช้านี่ก็ให้เราไปกวดไปเช้า คอแดง
เออแม่น่ะคนไข้คอแดงได้นะ ที่ว่าไม่ได้ไข้ไข้ที่ใด
โอ้ยบ่ให้คอแดงก็ได้ปีใหม่เมื่อกี้นี่มันจะกินน้ำมันจะกินน้ำเย็น น้ำแข็งใช้กับห้านทั้งนานเกือบไปทุกมื้อ
คุณแม่ก็เป็นคือกัน
เอาเขากินแล้วก็เอาเขากินยาไปหยอกกันแล้วก็ บ่ให้กินสวา ไปลิ้นบ่ได้กับน้ำเย็นอยู่ใส่เดินโผล่ใส่ มันอากาศร้อนเนาะ
อืม
เด็กน้อยขนาดผู้ใหญ่ยังเป็น
เออ น้ำบ่
แล้วเจ้านัดกับเราแล้วเราว่าสิออกมาฮอดแล้วอ่ะ
โดย
ปกติเราก็ช่วงนี้เราออกไปเวียกเนาะ ค่ำแล้วอย่างนี้มากเลยเชียว
ฮะเสีย
แอร์กับเป็นได้ส่งฮอดแล้วเนาะ
โดย
ช่วงเขาแพงไรช่วงมันแพงดีเลย ช่วงหนาวไปยังว่าเปิดลมก็ยังไหวเออใครเนี่ยเนาะ
โดย
ช่วงฮ้อนสิเปิดลมบ่ได้
จักละสิมาฮอดจักโมงเทื่อกันสิบ่ได้อยู่แล้ว
มาใหม่ไม่เห็นเนาะ
เนี่ยมันโดนบ่
หึ
กินแล้วเขาไม่มาแล้วก็เอาไปเนาะ
โดย พอมีเวียกต่ออยู่นะ
โอ้ ห้างทั้งรูปนี่ห้างเขาเอซี่เนี่ยเขาไม่ได้เห็นแอร์บ่ ห้างตัวนี้ เขาไป
บ่เฮ็ดหยังมา
เออ
เฮ็ดน้ำลาดน่ะมันไข้แน่นะเฮ็ดน้ำลาดน่ะมัน โอเค
ตัวนี้มันเป็นเฉพาะทางไผทางมันเนาะ
โดย
ถ้ากี่บานบอดแป้งหมดเลยอันเดียวกันเบิด
บ่ได้มันด้านเอก็ด้านเอ มันเก่งเก่งคนละอย่างกัน
เหมือนในเครื่องยนต์เลยแล้ว
เออ ให้ลูกกินไหมลูก เป็นปลาลูกกินข้าวน้ำมันกวนน่ะ
เอาสิอิ่มเดี๋ยวมาเนี่ยเออมาลูก
เอามาพี่น้อง ฮ้อนกินยังบ่ครับ อากาศมันฮ้อนเลย อากาศมันฮ้อนแฮง อืม
มีอะไร อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มมันจะกินได้ไม่มาป้อนได้ อิ่มแล้วบ่ โอ้ยลูกใหญ่นี่นะ <laughs> พ่อใหญ่ได้ไหม แม่มันดีก็ลูกแม่ใหญ่อันนี้
อืม
เออเนี่ยมันดื้อกับลูกพ่อใหญ่อันนี้ด้วยแหละ ยังมา แม่กินเด้อเป็นเด้อแม่มาป้อนเด้อ อ่านมาแม่ป้อนคือคายออกซะ ขนมมันคือเห็นจี้ขนมนะ ฮะ มันเด้อเดี๋ยวนี้มันเด้อเดี๋ยว ฮะ
กินเลย ว่าต้องแล่นลงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกเนาะเชื่อมัน
อันเดียวกันปั๊บมาเห็นมันสีเรียนเลยนะ <laughs> เดียวกันเลย
<coughs> เอา คิดไป นี่ตรงไหน
จากนางกินเพอแล้วแล้วก็มาทานหานอ้ายเพิ่น
สบายดี
โอ้ยอีหยังกันน่ะ ตายมานี่ อีแนวมาอีแหละ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนจะว่าบ่เป็น <laughs> ก็แต่คือแตน มันแห้ง
อ่ะเอาน้ำเชื่อหน่อยลูกเลยนะ โดย โดยโดยโดย
เออขาวบ่
ลงก่อนลงก่อนไป
มามามาแม่ลงกันมาปล่อยถอยรถมา นี่คนยันมาได้มั้งนี่น่ะ <laughs> มาหยอกกันมาได้ มามักมาบ่ มามักบ่
เอาบ่
เออ มามักเด้อลูก โอ้ ช่างมาเลย หืม ใช้ลูกใช้ นี่มาไปได้สร้างแถวนี้ กริยุงเนี่ยนี่ ได้สร้างแค่หมาเนี่ย พอสตาร์ทได้ซื้อสตาร์ทได้ซื้อโอ้ย เออ
ล้างให้หน่ะ
ล้างแล้ว
ล้างหน้าเลยลูก
ให้ไก่มา จะเป็นลมเป็นแรก
ไม่เพิ่นเช็คแอร์รถตรงนี้ เพราะว่า มันฮ้อนเนี่ยมันไปไกลมาไกลนะ
มันฮ้อน
บ่ไหวเลย ฮ้อนแฮงเลย
เป็นสองหน่วย โอเค ซั่นนะ นี่สิลาป้าลุงไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีเด้อ อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อนวะ
สบายดีป้าลุง
สบายดี <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก สบายดี
เด้อ สบายดี บ๊ายบาย